สนับสนุนโดย True d t a c 5G ที่สุดของเครือข่ายอัจฉริยะให้ชีวิตเป็นไปได้ไม่สิ้นสุด
ใหม่ดาวิกาเปิดใจมี plan แต่งงานแล้วพร้อมมีครอบครัวมาก
ยุ้ยญาติเยอะควงสามีเฉลยปมโพสต์หย่าลงโซเชียล
ประมวลความประทับใจแฟนมีตติ้งบิลกินพีพีที่ญี่ปุ่น สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนรับเข้าสู่ Good Morning Insight Insight รับอรุณอย่างนิวแล้วก็เนสค่ะ
ใช่แล้วค่ะทักทายคุณผู้ชมที่ชมสดผ่านทาง YouTube True Vision Official ค่ะ
ค่ะ
รวมไปถึง True Vision Now ผ่านแอปพลิเคชัน True ID นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทุกแพลตฟอร์ม ที่ขึ้นด้านล่างของ True Insight เราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะข่าวแรกในวันนี้พูดถึงเรื่องของคนมีคู่
ใช่ไหมก็บอกว่าจะยิ่งหวานยิ่งแหววกันไปเลย
เป็นไรจ้าเป็นไรเจอจ้า
เป็นอิจฉานิดๆสำหรับคู่นี้นะคะ
ออซีปลอย
ยิ่งคบกันก็ยิ่งหวานความหวานเขาไม่มีแผ่วเลยนะสำหรับคุณใหม่ดาวิกาแล้วก็คุณเต๋อฉันทวิชช์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วสาวใหม่เนี่ยเขาก็บอกเลยว่าเขาพร้อมมากเลยนะนิวพร้อมมากกับการแต่งงานจ้ะ
เขาส่งสัญญาณหรือเปล่า
ส่งสัญญาณพิเศษให้หนุ่มเต๋อได้รู้นะคะเพอๆแป๊บเดียวแล้วค่ะสำหรับสาวใหม่ดาวิกาเนี่ยนะก็อยู่ในวงการบันเทิงมาเกือบ 20 ปีแล้วนะสำหรับคนนี้เลย หลังมีกระแสดราม่าเรื่องหุ่นของเธอก่อนหน้านี้นะคะ คนก็ทักว่าเธอเนี่ยซูบผอมจนเกินไปหรือเปล่า เจ้าตัวก็ออกมาเผยค่ะบอกว่ายอมรับนะก็ทำให้เข้ากับบทบาทที่ได้รับในละครแล้วก็อินหนักมาก จนต้องเข้ารับการปรึกษากับจิตแพทย์ล่าสุดค่ะใหม่ก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องราวความรักของเธอกับหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์แฟนหนุ่มว่าเป็นรักที่ลงตัวมาก ถึงขั้นวางแพลนเรื่องแต่งงานไว้แล้วจ้ะ โดยใหม่นะคะได้ให้สัมภาษณ์ว่าในเรื่องของความสัมพันธ์กับเต๋อนั้นมันใช่มาก ไม่มีความรู้สึกถึงน้ำบ่อหน้าเลย เขามีมุมที่ทำให้เราสบายใจ เขาเป็นคู่ที่สมบูรณ์แบบกับเรามากๆ เรียกได้ว่าพอดีทุกอย่าง โดยสิ่งที่เขามีและหนูไม่มีคือเรื่องของความช้า เพราะเราเนี่ยเร็วเขาอะช้า มันก็เลยสมดุลกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเรามาก แล้วก็เขาเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เหมือนช่วยเราในวันที่ทุกอย่างมันเร็วไปหมด เราหลงทางมากๆ ไม่มีคนที่จะคอยให้คำปรึกษาคอยระบาย เขาเข้ามาถูกจังหวะพอดี ก็เลยโดนไปเต็มๆเลย ฟังไปให้หมด เขาเป็นนักฟังที่ดีมาก ทั้งนี้ยังเผยถึงการวางแผนเรื่องแต่งงานไว้ว่าเรานั้นเป็นคนที่คิดถึงเรื่องอนาคตตลอดเวลาเลย คิดว่าจะแต่งงานที่ไหน ใส่ชุดอะไร คิดไว้หมดแล้ว แต่ว่าอนาคตของเราก็อาจเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ยืดหยุ่นมากๆ เปลี่ยนได้หมด จะมีลูกก็ได้ ไม่มีลูกก็ได้ คิดไว้หมดเลย แล้วก็ชอบด้วย อยากมีครอบครัวมากๆจ้ะ นี่แหละความพร้อมกับคนที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสมมันก็จะลงตัวแบบนี้
ค่ะ ใช่เป็นคู่ที่คบกันมาแบบราบรื่นเรื่อยๆเรียบๆแต่ว่าก็อบอุ่นเสมอเลย
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
นะคะอ่ะมาที่คู่นี้เล่นไปเล่นมาจนไม่รู้ว่าเรื่องใดเรื่องจริงหลายคนก็ยังเข้าใจอยู่ว่าเขาหย่ากันจริงๆแล้วสำหรับคุณยุ้ยญาติเยินแล้วก็สามี
ค่ะ
ล่าสุดก็ออกมาเคลียร์แบบที่ไม่ได้มาคนเดียวต้องพาสามีมาด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้แถลงคนเดียวกลัวไม่เชื่อ
จ้ะ
เอาสามีมายืนยันเลยค่ะว่ายังรักกันดีค่ะ ก่อนหน้านี้เคยออกมาเคลียร์แล้วค่ะบอกว่าที่โพสต์หย่าใน Facebook เนี่ยมันเป็นแค่การโพสต์เล่นๆเท่านั้นไม่ได้หย่าจริงและสถานะครอบครัวก็ยังแข็งแรงอยู่เหมือนเดิมล่าสุดคุณยุ้ยเองก็ควงสามีออกรายการพร้อมกับเปิดใจถึงประเด็นนี้อีกครั้งนะคะบอกว่าที่โพสต์ว่าโสดหรือว่าหย่าแล้วเนี่ยมันคือคอนเทนต์ใน TikTok เท่านั้นแต่ชีวิตจริงคือยังไม่ได้หย่านะยังอยู่กันแบบปกติเลยบางทีข่าวก็พลิกไปนิดนึงทางสื่อก็เอาไปเขียนลงว่าเหมือนกับเราเนี่ยหย่าจากที่เรา cover กันแบบเล่นๆเรื่องที่บอกว่าได้สามีใหม่เป็นตลกคือไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยข่าวก็เป็นอย่างนี้เราแค่ลงเล่นๆเราเล่น TikTok แล้วเราก็เอามาโพสต์ใน Facebook เขาก็เลยเหมือนว่าเอาไปเขียนข่าวแต่ยืนยันว่าไม่ได้มีข่าวในเรื่องของสามีใหม่แล้วก็ไม่ได้มีสามีใหม่ด้วยสามีใหม่สามีเก่าอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบนั้นเลยแล้วก็มีแฮชแท็กว่าไฟต่ำนี้
อืม
อันนี้มันเลยเกินไปหรือเปล่ามันดูแบบว่าทำให้เราเสีย
อืม
self เลยมัน25ปีไปแล้วเราเนี่ยอยู่กันมามันไม่ใช่ใหม่ๆแล้วใหม่ๆเนี่ยยังฝ่าฟันกันมาได้พอมาหลังๆก็ยังบูลลี่กันอยู่ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วแหละอยากจะบูลลี่ก็พูดไปเถอะยังไงก็ไม่เลิกกันอยู่แล้วด้านคุณเล็กนะคะเป็นสามีคุณยุ้ยออกมายืนยันบอกว่าเวลาคนเนี่ยมาว่าตัวพี่เล็กเองก็โดนเต็มๆจะบอกอย่างนี้หลายๆคนผู้ชายบางทีเนี่ยยังไม่เลิกอิจฉาพี่เล็กเลยได้ภรรยาเป็นนักร้องแล้วเขาก็เป็นแฟนเพลงแฟนคลับแล้วก็มีรักแบบชู้สาวอะไรอย่างนี้เขาชอบยุ้ยมากๆอะไรแบบนี้มาคอมเมนต์แบบนี้พี่เล็กก็ไม่รู้สึกอะไรหรอกมันเลยจุดนั้นมาแล้วก็อยากจะบอกว่าพี่โชคดีที่ได้ยุ้ยเป็นภรรยาแต่ไม่ต้องมาอิจฉาพี่หรอกอยากให้คนที่อิจฉาพี่มาอยู่แทนพี่สักวันก็ไม่ได้อะไรหรอกก็รักกันดีนี่แหละแต่ว่าต้องมาลองสักวันแล้วจะรู้ความรู้สึกเป็นภรรยายุ้ยเนี่ยวันหนึ่งทำอะไรบ้าง อาจจะเป็นการถอดบทสัมภาษณ์มาอาจจะมีช่วงที่ขาดไปหรือว่าแบบสลับกันถามมีอะไรลองหาคลิปวิดีโอลองดูได้แต่สรุปง่ายๆก็คือเขายังคงรักกันดีเป็นปกติถ้าสมม่ติมีคลิปออกมาเป็นแค่เพียงการเล่น
ค่ะ อืม จ้า ใช
TikTok เท่านั้นตอนนี้อย่างเดียวที่ควรเล่นคือคนจนมีสิทธิ์ไหมคะ
อืม หรือว่า
ปริญญาไม่มี
ต่อแค่ประโยคต่อไปไปไหมคะหรือว่าหยุดที่ตรงนี้ก่อนละกันเนาะ
พอดีกว่าเพราะว่า
พอเท่านี้ดีกว่า
ถ้าเลยแบบนี้เดี๋ยวโดนยุบนะคะ
<laughs> เอาพอประมาณดีกว่านะคะเดี๋ยวเรามากันอีกหนึ่งคู่จิ้นค่ะที่บอกเลยว่าโอ้โหโลดแล่นไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะคะแม่แม่ต่างประเทศนะคะก็รักแล้วก็รอสนับสนุนทั้งสองคนค่ะอย่างพีพีแล้วก็บิวกิ้นนั่นเองค่ะล่าสุดนะคะก็มีภาพบรรยากาศค่ะเก็บตกความน่ารักแล้วก็ความรักที่แฟนคลับมีให้พวกเขาค่ะ
จ้า ค่ะ
สร้างความประทับใจให้กับแฟนผลงานต่างแดนได้อย่างล้นหลามกันเลยจริงๆค่ะสำหรับงานแฟนมิทติ้งของสองหนุ่มบิวกิ้นพุทธิพงษ์และพีพีกฤษฏ์คู่ขวัญจากซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอที่ไม่เพียงกวาดหัวใจแฟนๆในไทยนะคะแต่ยังรวมถึงแม่ๆในต่างแดนจนกวาดรางวัลเกียรติยศมานับไม่ถ้วน รวมทั้งเป็นที่มาของการจัดงานแฟนมิทติ้งเดินสายพบปะแฟนๆทั่วเอเชียกับงาน Billkin and PP Krit Asia Fan Meeting 2023 โดยตามตารางงานเนี่ยนะคะที่มีการเปิดเผยออกมา งานนี้กำหนดจัดกันวันที่ 2วันที่ 4 กันยายนค่ะก็คือที่ญี่ปุ่น 2 รอบนะคะที่กรุงโตเกียวค่ะ 4 กันยายนที่ผ่านที่จะถึงนี้แล้วก็ที่โอซาก้าเมื่อวันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมาก่อนจะเดินสายไปต่อที่กรุงโซลเกาหลีใต้ในวันที่ 8 กันยายนและที่กรุงมะนิลาฟิลิปปินส์นะคะในวันที่ 10 กันยายนตามลำดับค่ะ ซึ่งจากภาพที่ 2 หนุ่มเนี่ยนะคะบิวกิ้นแล้วก็พีพีเผยแพร่ให้ได้ชมกันทางโลกโซเชียลนะคะก็สำหรับกิจกรรมแฟนมีตที่ญี่ปุ่นต้องบอกเลยว่าประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามค่ะเพราะว่าแม่แม่แดนปลาดิบตบเท้าร่วมหวีดกันเนืองแน่นทั้ง2รอบโดย2หนุ่มเนี่ยนะคะก็หอบความหล่อ cool สุด cute เนี่ยนะคะไปฝากแบบจัดเต็มไม่นับรวมเพลงเพราะแล้วก็การพูดคุยสุด exclusive ค่ะแล้วก็เกมสนุกๆได้บอกเลยว่าเอาฟินเนี่ยโอ้โหสุดๆไปเลยถึงขั้นที่แบบว่าแฟนๆทำโปรเจกต์ขอบคุณ2หนุ่มที่มาจัดงานแฟนมิทติ้งที่ญี่ปุ่นขึ้นจอยักษ์กลางย่านชินจูกุกันเลยทีเดียวค่ะ
それこんにゃく。はい。落下ということで、一旦隠しましょう、隠しましょう。はい。
ごめんなさい、ごめんなさい。
น่ารักเหมาะสมดีงาม
ใช่ จริง ใครไม่รักเขาคือแปลกนะ แล้วเอาจริงๆนะมันน่าภูมิใจที่เห็นศิลปินไทย
ใช่
นักแสดงไทยไปเป็นขวัญใจคนต่างชาติ ปกติแล้วเนี่ยคนไทยคือขายตับขายไต เพื่อจะแบบไปดูศิลปินเกาหลี
<laughs>
แล้วก็จะได้ยินแต่ว่าเขาพูดเกาหลี
ใช่ไหม
แล้วก็มีล่ามแปลเป็นไทยแต่พอได้ยินเขาแปลภาษาไทยเป็นภาษาอื่น
อืม ค่ะ
มันรู้สึกว่าแบบ เนี่ย
เฮ้ยอันนี้คือแบบว่า
ใจพอง
ใจพองใช่ไหม
เลยแหละ
คนไทยเขาก็บอกว่าไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอนค่ะ
ค่ะ ถูกต้องนะคะอ่ะหนึ่งเรื่องน่ายินดีสำหรับน้องเหนือค่ะ ลูกสาวคุณกบประภัสรา ล่าสุดเรียนจบเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เป็นเรื่องราวที่ต้องแสดงความยินดีนะคะ กับความสำเร็จของน้องเหนือ ลูกสาวของอดีตนางเอกดังอย่างกบประภัสรา ล่าสุดน้องเหนือเองก็ได้สร้างความฮือฮากับชาวเน็ตอีกครั้งนะคะ ก็ออกมาโพสต์ภาพตัวเองนะคะ สวมชุดครุยแล้วก็ลงไปถ่ายภาพในสระว่ายน้ำโดยโพสต์นี้เธอได้เขียนแคปชั่นว่า waiting for you ค่ะ ท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนคลับที่เข้ามาแสดงความยินดีกันมากมายสำหรับน้องเหนือเนี่ยนอกจากความสวยแล้วก็ยังเก่งไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าเธอนั้นก็เรียนจบจากสาขาวิชาการจัดการสื่อสาร หลักสูตรนานาชาติคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั่นเองค่ะ
โอ้โห เป็นไงคะ
เขา ถ่ายแล้วดูดี ถ้าเราใส่ปุ๊บเหมือนเครื่องช่วยหายใจ
คือถ้าเรา <laughs> ถ่ายเราอาจจะยืนไม่ได้หัวละลงแต่ขาเราอาจจะขึ้น
อ่ะ และจะมีจังหวะอืดอ่ะ เหมือนแบบลอยฉ่ำแล้ว จะต้องลงไปนั่งอย่างไรก่อนสิอย่างเงี้ย
นะคะก็อย่างนี้แหละค่ะอยากจะสวยกับเขาก็ต้องเชี่ยวชาญกับเขาด้วยนิดนึงก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะน้องเหนือ
ได้ ครับ
เรามากันที่หนุ่ม VBTS ค่ะเขาเรียกว่าฮอตไม่ไหวเลยจริงๆนะคะล่าสุดก็ได้ร่วมงานค่ะแฟชั่นโชว์นั่นเองค่ะแต่งานนี้เขาบอกเลยว่าฮอตมากเพราะว่าเซเลบในงานเนี่ยก็ต่างอยากจะบอกว่ามากระทบไหล่
ค่ะ
ถ่ายรูปคู่กับหนุ่มวีค่ะไปดูว่าเขาจะฮอตขนาดไหนค่ะ
เออ
เรียกว่าคนมันปังขยับตัวนิดหน่อยก็เป็นข่าวฮือฮาได้ตลอดจริงๆค่ะสำหรับหนุ่มวีหรือว่าคิมแทฮยองสมาชิกสุดฮอตแห่งบอยแบนด์วง BTS นะคะจากเกาหลีใต้ ล่าสุดค่ะก็ปรากฏตัวร่วมงานนิทรรศการศิลปะ Frieze Seoul 2023 Paradise Art Festa นั่นเองค่ะก็สร้างความฮือฮาจากลุคหนุ่มบูติก earth tone นะคะเสื้อตัวในเนี่ยเป็นลายเสือดาวนะที่ทำเอาแฟนๆเนี่ยหวิดรับกันไม่หวาดไม่ไหวอยากจะเจอตัวจริงของพ่อเสือดาวคนนี้จริงๆค่ะ และก็ยังมีเซเลบคนดังในงานนะคะก็ไม่พลาดที่จะขอกระทบไหล่เก็บภาพคู่กับหนุ่มวีเช่นกันแบบรัวๆเลยหลังจากก่อนหน้านี้ค่ะก็เคยสร้างความฮือฮากับเชิ้ตลายเสือที่สนามบินมาก่อนด้วยนี่เลยนะคะโดยล่าสุดค่ะในช่วงนับถอยหลังก่อนหน้าที่ผลงานอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกอย่าง Layover จะปล่อยในวันที่ 8 กันยายนนี้หนุ่มวีวัย 27 ปีค่ะก็ยังคงทุบสถิติความนิยมไม่หยุดเพราะเพิ่งพาผลงานเพลงเดี่ยวทำยอดสตรีมบนแอปพลิเคชันฟังเพลง Spotify ทะลุพันล้านครั้งนอกจากนี้ค่ะยังมียอดผู้ฟังรายเดือนบน Spotify ทะลุ 10 ล้านเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดบิวต์มากันเลยค่ะ นี่ก็ยังไม่นับรวมกับเพลง Love Me Again นะคะแทร็กจากผลงานอัลบั้มเดี่ยวที่ปล่อยมิวสิกวิดีโอออกมาเป็นเพลงแรกเมื่อ 3 สัปดาห์ก่อนก็ทำยอดวิวบน YouTube ทะลุ 2 ล้านในเวลาเพียง 22 นาทีซึ่งถือว่าเร็วที่สุดในบรรดาศิลปินชายในปีนี้เลยค่ะ ดังนั้นผลงานอัลบั้มแรกที่จะปล่อยในวันที่ 8 กันยายนนี้ก็แฟนๆเนี่ยรอจดสถิติกันได้เลยจ้า เป็นไง
ฉันรู้สึกว่าคนที่โดนเซ็นเซอร์เหมือนผู้ต้องหา
เมื่อกี้ใช่ไหมมันดูแปลกๆใช่ไหม
มันแบบมันไม่คุ้นคือเข้าใจว่ามันมีเรื่อง PDPA ที่แบบว่าในการที่จะปิดบังใบหน้าของคนอื่นที่ไม่ได้แบบรับการยินยอมหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่ามันเหมือนภาพคดีเหมือนกันนะ
ใช่ไหมคือจังหวะที่อ่ะหนุ่มวีเดินแล้วคือมีอะไรเซ็นเซอร์อยู่ข้างหลัง
เซ็นเซอร์ลอยช่ำแปลกๆ
นะคะเดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่ใช่ไหมคะนิวค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้านะคะคุณกีตาร์นะคะพี่สาวคนสนิทคุณอ๋อมออกมาอัปเดตเรื่องของสุขภาพค่ะ ใครเป็นแฟนคลับของคุณอ๋อมอรรคพันธ์นะคะล่าสุดเราก็มีเรื่องของสุขภาพมาอัปเดตให้ได้ฟังกันเชื่อว่าฟังข่าวนี้ต้องใจชื้นแน่นอนค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะทำเอาแฟนๆเป็นห่วงอย่างหนักเลยค่ะหลังจากนักแสดงหนุ่มอ๋อมอรรคพันธ์ตรวจพบว่าเป็นโรคมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจจนต้องพักงานทุกอย่างล่าสุดพี่สาวคนสนิทอย่างคุณกีตาร์เองก็ออกมาอัปเดตอาการของคุณอ๋อมนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยอ๋อมมีอาการดีขึ้นตามลำดับหน้าตาก็สดใสขึ้นสภาพฟื้นฟูร่างกายเกือบ 100% แล้วไม่มีอะไรน่าห่วงและก็ยังบอกอีกนะคะว่าปีหน้าอาจจะมีลุ้นผลงานหน้าจอให้แฟนๆได้หายคิดถึงค่ะ
ตอนนี้อาการของคุณอ๋อมโอเคแล้วค่ะก็เมื่อประมาณกรกฎาเนอะทุกอย่างก็เรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์ก็คือสมบูรณ์แต่ก็คือว่าเราต้องติดตามไปเรื่อยๆแต่ถามว่า มีอะไรน่าห่วงไหมสำหรับตอนนี้คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรน่าห่วงนะคะก็สภาพฟื้นฟูก็เกือบ 100% แล้วตอนนะคะอันนี้ก็รอติดตาม follow ไปเรื่อยๆแค่นั้นเองก็คือว่า ออกไปข้างนอกได้ทานคือปกติคุณอ๋อมก็ออกไปข้างนอกอยู่แล้วคือมาบ้านพี่ประจำทานข้าวด้วยกันประจำ แต่ตอนนี้ก็คือว่า พอคือเขาจะให้คีโมหรือว่าทำการรักษาค่ะสิ้นสุดเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้วก็เป็นเรียกว่าสมบูรณ์แบบเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ
เรียกว่าเดี๋ยวก็มารับงานละครได้เหมือนเดิมแล้ว
ปีหน้า maybe เดี๋ยวจะลองชวนคุณออกมาเล่นละครเดี๋ยวปีหน้าอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะคะเพราะคุยกันบ้างแล้วแหละว่าเฮ้ยถ้าแบบ หมายถึงว่าถ้าแบบหายดีแล้วแล้วก็ลองใช้ชีวิตแบบเหมือนว่าหายป่วยแล้วอะตั้งแต่กรกฎาคมจนถึงปีหน้าลองดูซิว่ามันแบบดีขึ้นไหมโอเคไหมเดินไปใช้ชีวิตปกติอะเหนื่อยมากไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวไม่แน่ปีหน้าอาจจะมีโปรเจกต์ดีๆร่วมกัน
เดี๋ยวรอลุ้นเลยนะเนี่ยว่าเรื่องของโปรเจกต์ปีหน้าแฟนๆก็อยากดูแหละแต่สำคัญสุดคือคุณอ๋อมกลับมาแข็งแรง
ค่ะ
100% เนาะ
ใช่นะคะก็จะได้เห็นผลงานทางหน้าจอของคุณอ๋อมนะคะ
ค่ะ
เรามากันอีกหนึ่งสาวเขาเรียกว่าเป็นราชินีเพลงลูกทุ่งละกันค่ะคุณต่ายอรไทย
บายอรไทย
ใช่อันนี้ก็ได้เหมือนกัน
ยังมีน้ำ ไหม
อันนี้เป็นอีกฉบับหนึ่งใช่ปะเลยนะคะสำหรับคุณต่ายค่ะก็บอกเลยว่าเขาดีใจมากนะที่ถูกยกย่องให้ว่าเป็นนักร้องหญิงนะคะที่เป็นนักร้องลูกทุ่งอันดับหนึ่งค่ะ
เลยแหละ ค่ะ
เรียกได้เลยว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งเบอร์ต้นๆของประเทศไทยค่ะที่ใครๆก็ต้องรู้จักเป็นอย่างดีสำหรับต่ายอรไทยที่ล่าสุดนะคะเจ้าตัวก็ถูกยกให้เป็นนักร้องลูกทุ่งหญิงอันดับหนึ่งค่ะเจ้าตัวก็เผยว่าขอบคุณที่หลายคนให้ความสนใจถือว่าเป็นกำลังใจในตลอด 20 ปีที่ทำงานมาแล้วก็ดีใจที่หลายๆคนมองตัวเองว่าเป็นต้นแบบในการใช้ชีวิตค่ะ
น้องๆก็อยากจะมองว่าอยากจะลองทำเหมือนพี่ต่ายบ้าง อันนี้แอบรู้สึกดีใจมาก แล้วก็ขอบคุณที่หลายๆคนกลับมาเล่าให้พี่ต่ายฟังด้วย ความรู้สึกแรกเลยคือรู้สึกว่าเขาตอนนี้มันมีกระแสอะไรทำไมถึงแบบว่ามี search ขึ้นมาว่าเป็นแบบนักร้องหญิงอันดับหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะก็ถามเพื่อนๆพ้องน้องพี่ในทีมงานเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะเราก็แอบงงอยู่เหมือนกัน <laughs> แต่ว่าก็ขอบคุณนะคะสำหรับการที่หลายๆคนให้ความสนใจแล้วก็ search เข้าไปจะด้วยความรู้สึกอะไรก็ตามค่ะแต่ว่านั่นก็คือเป็นกำลังใจให้เราเพราะว่า เราก็เป็นศิลปินมาในเส้นทางบันเทิงก็20ปีแล้วเนาะคำต่างๆที่ทุกคนจะบัญญัติขึ้นมาอะไรก็ตามแต่ก็มองว่านี่คือกำลังใจของทุกคนในการที่จะสื่อสารที่แตกต่างกันก็ยิ่งคอยตอกย้ำให้เราว่า20 ปีที่เราสู้มาเราไม่ได้เสียหลายอะไรเลยที่เราอดทนและเราต่อสู้แล้วเราก็ บากบั่นกับมันแล้วเราก็ตั้งใจกับทุกอย่างที่โอกาสที่เข้ามาในชีวิตของเรา
และช่วงนี้หลายๆคนก็ไปไหว้พระแม่ลักษมีขอพรด้านต่างๆโดยเฉพาะด้านความรักกันซึ่งสาวต่ายก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ไปไหว้ด้วยเช่นกันโดยเจ้าตัวก็บอกว่านับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วส่วนเรื่องขอพรก็ขอเรื่องงานล้วนๆไม่ได้มีเอ่ยขอเรื่องความรักเลย ฉ่ำไปเลยคนข้างๆนี่ฉันก็ฉ่ำเหมือนกัน
ค่ะ
สำหรับการไปไหว้พระแม่ลักษมีมาใช่ไหมคะ
แบบสับเลยนะคะตอนนี้พระแม่ทำโอทีมา2
เออ
เดือนแล้วยังไม่ได้หยุดเลยนะคะโอ้โหต่อแถวกันยาวลงไปชั้นล่างของเกสร
วันนั้นนิวไป วันงานด้วยใช่ไหมวันที่แบบว่าเป็นตรงวันอืม
ตรงวันเป็นวันของพระแม่เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไปไหว้ด้วยแบบว่าด้วยความเคารพแต่ไม่ใช่ว่าจะไปฝากความหวังหรือว่าแบบเอาชีวิตไปทิ้งให้ท่านต้องแบบมานั่งแบกเราอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อ่าใช่ตอนนี้คิวตั้งแต่เกสรจนถึงตึกทิปโก้นะคะที่กำลังขออยู่
ค่ะก็ยาวมาประมาณอะไรอะมันก็ยาวไปหน่อยหรือเปล่า
มันจะยาวไปใช่ไหม
นะคะ
ต้องค่อยๆไปขอหรือว่าจะแต่งตัวเด่นๆให้ท่านจำได้ก็ได้
เขาให้ใส่สีชมพู
แล้วว่าคุณใส่สีอะไร
สีชมพูฉันเปลี่ยนชุดไปเลยค่ะ
โอ้โหไม่น่า ฉันเห็นอยู่เลือกในห้อง
ถึงแม้ว่าจะยับและไม่ได้ซักนะคะก็ยืมมาหน่อยละกันนะคะพระแม่ก็บอกโอเคเห็นด้วย
ใช่เน้นสีให้ตรงก็พอ
อะไรอย่างนั้นแต่ใดๆแล้วนะโฆษณาพวกแบบว่ายาสระผมควรเข้าพี่ต่ายมากเมื่อกี้ผมหนามาก
อืม อุ๊ย
หนาดำขับยาวยังกับลาพาเซล
เราก็ได้อยู่นะคะ
ไหนยาว8 เมตร
ระบับระบับวะฉบับเป่าแห้งง่ายเออเป่าแห้งง่าย
แล้วแบบ เป่าให้ง่ายเพราะว่า
ผมสั้น อะไรอ่ะเราจะไปทางไหนดีอ่ะอ๋อ
<laughs> นึกว่าผมบาง เอามา
ไปไม่เป็นเลยเออ
พักเรื่องผมของพวกเราดีกว่านะคะก่อนที่จะปวดหัวมากกว่านี้นะเรื่องหัวใจสาวคนนี้คุณกรีนอัษฎาพร
ค่ะ อืม
ล่าสุดมีหวานใจใหม่หรือเปล่าจ๊ะ
อุ๊ยจริงหรือเปล่า
ชอบที่อันนี้เซ็นเซอร์โดยใช้กระต่ายไม่เหมือนเมื่อกี้ที่เป็นเซ็นเซอร์โดยการใช้แบบมิจฉา
อ่า
ล่าสุดมีคนตาดีเขาก็เหมือนถ่ายรูปแล้วก็มีหนุ่มเกาหลีคนหนึ่ง
อืม มาแล้ว
อยู่ในภาพนั้นซึ่งคนนี้จะเป็นหวานใจกันหรือเปล่าไปสอดส่องกันจ้ะ เรียกเสียงฮือฮาจากแฟนคลับกันไม่น้อยค่ะว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นการเปิดตัวหวานใจหรือเปล่าเพราะว่านางเอกสาวกรีนอัษฎาพรเองก็เดินทางไปเรียนภาษาที่เกาหลีใต้นะแล้วก็ได้แชร์รูปของตัวเองนั่งชมพระอาทิตย์ตกที่ริมแม่น้ำฮันกับหนุ่มปริศนาจ้านี่ได้กินความรักหรือเปล่าเอ่ยนะคะบรรยากาศก็โรแมนติกมากๆต่อมา คุณกรีนเองก็ได้โพสต์ภาพหนุ่มคนดังกล่าวขับรถมาส่งตัวเองที่สนามบินอินชอนเพื่อเดินทางกลับมายังประเทศไทยค่ะล่าสุดนะคะเธอก็เปิดเผยถึงเรื่องของความสัมพันธ์กับหนุ่มคนดังกล่าวบอกว่าเขาเนี่ยชื่อฮารังเป็นคนเกาหลีแท้ๆซึ่งรู้จักผ่านน้องคนไทยที่อยู่ประเทศเกาหลีสถานะตอนนี้ยังเป็นเพื่อนกันถึงแม้ว่าเรานั้นจะโสดทั้งคู่แต่อนาคตจะพัฒนาขึ้นหรือเปล่าอันนี้ยังตอบไม่ได้ตอบไม่ได้แปลว่าอะไรมีโอกาส
เออ
ส่วนรูปที่ถ่ายรูปคู่กันริมแม่น้ำก็ถ่ายเป็นแค่คอนเทนต์เฉยๆและที่ลงรูปไม่เห็นหน้าเพราะคนเกาหลีค่อนข้างจะ private ตัวเองก็เลยไม่อยากจะเปิดมากเดี๋ยวเขาจะรับไม่ไหวคือเขาเองก็เป็นคนธรรมดาอาจจะไม่ได้ชินกับเรื่องตรงนี้เขาเป็นคนน่ารักพูดไทยได้พอพูดไทยได้เราเองก็สบายใจเพราะเรานั้นพูดเกาหลีไม่ค่อยเก่งพอมีเขาซึ่งเป็นคนเกาหลีแท้ๆเขาก็จะพาเราไปกินนั่นกินนี่ทุกอย่างและเขาก็เป็นคนทำให้ด้วยและเขาเองค่อนข้างเอาใจใส่ทุกคนดูแลทุกคนส่วนตัวเราเนี่ยไม่ได้ปิดใจก็พร้อมเปิดตลอดเพียงแค่ยังไม่ได้เจอคนที่ใช่หรือถ้าเกิดสมมุติเราเจอคนที่เป็นสเปคเราจริงๆก็ต้องเรียนรู้กันอยู่ดีค่ะ เอาจริงๆนะจากการบรรยายสรรพคุณในการใช้งานเนี่ยนะคะพูดตรงนี้เลยว่า
ค่ะ
เปิดใจแล้วแหละ
ใช่แต่ว่ายังแบบว่า
แบบ ใส่ใจคนรอบข้างเรา
คือเปิดใจแล้วแต่ว่ายังเปิดเผยไม่ได้ด้วยความที่แบบเขาเรียกว่าอยากจะได้เป็น
เออ ค่ะ
privacy หน่อยสำหรับคนเกาหลีใช่ไหม
ก็ต้องเรียนรู้กันไปก่อนเลยก็อาจจะไม่ได้ชัดเจนว่าเป็นแฟนนะแต่ก็อาจจะมีการพูดคุยกันแล้วก็
อืม ค่ะ อืม
สบายใจที่อยู่ด้วยกันเดี๋ยวต้องไปถาม
ใช่
ถ้าจำไม่ผิดนะนึกว่าเพื่อนเนี่ยเป็นคนพาไปโน่นนี่นั่นเป็นเพื่อนผู้หญิง
อ่า
น่าจะแบบไปดูแลตอนที่พี่กินอยู่เกาหลีเพราะว่านิวเห็นเขาลงรูปจะไปสอดส่องมาให้นะคะชาวบ้านจะทำงานหนึ่ง
ค่ะ ได้เลยค่ะ เออนี่ไงคะเดี๋ยวเราก็จะรอข่าวจากคุณนิวชาวบ้านหนึ่งเลยนะคะ
เลยแหละใช่ เลย
เดี๋ยวเรามาที่ดีเจมะตูมค่ะคนนี้เขาก็ไปเฉิดฉายที่
ค่ะ
Korea เหมือนกัน
โอ้
คนนี้นะคะช่วงหลังๆเราเห็นเขาบอกว่า fit and firm หุ่น lean มากๆหุ่นดีมากจริงๆ
โห จริง
นะคะเพราะว่าอะไรคะเพราะเขาเนี่ยไปเดินแบบครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ
ก็ว่าอยู่ดีๆนี่กล้ามแน่นเลยนะ
เป็นไง ใช่หุ่นนี่เพรียวลมเวอร์เรียกว่าทำความฝันอันยิ่งใหญ่สำเร็จไปอีกหนึ่งขั้นค่ะสำหรับดีเจมะตูมล่าสุดเจ้าตัวก็สร้างความเซอร์ไพรส์นะคะโดยการโพสต์ภาพที่เจ้าตัวได้มีโอกาสไปเดินแบบที่งานแฟชั่นสุดยิ่งใหญ่อย่าง Seoul Fashion Week ค่ะที่ประเทศเกาหลีใต้โดยครั้งนี้นะคะดีเจมะตูมก็ได้เดินแบบให้กับแบรนด์ดังของเกาหลีใต้เจ้าตัวนี่นะคะได้โพสต์คลิปตัวเองเดินแบบพร้อมข้อความว่า finally I made it to Seoul นี่ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้วเดินครั้งแรกที่ Seoul Fashion Week เจอความท้าทายเลยก็คือต้องเดินกับวงออเคสตราสดและต้องวิ่งเปลี่ยนชุดเนี่ย2ชุดแต่ความอะไรก็ได้ของเราเนี่ยมะตูมก็เลยรับเลือกปิดโชว์เป็น finale ด้วยครับโอ้โหสุดยอดมากเป็นอีกหนึ่งวันที่จะไม่มีวันลืมเลยสุดท้ายสั้นๆครับไม่มีอะไรยากถ้าใจเราเชื่อว่าเราทำได้นะคะนอกจากนี้ค่ะเจ้าตัวยังทำแฟนๆเนี่ยกรี๊ดด้วยการลงภาพคู่กับคิมมินแจหรือพยาบาลอึนทักนั่นเองจากซีรีส์เกาหลีสุดโด่งดัง Doctor Romantic ค่ะที่มีกำหนดเข้ากรมรับใช้ชาติวันที่ 18 กันยายนนี้โดยดีเจมะตูมนะคะก็ได้โพสต์ภาพคู่กับคิมมินแจแบบสนิทสนมสุดๆพร้อมข้อความว่า My Korea Best Supporter # พยาบาลอึนทักมหาแวว # ทำหน้าดีใจสุดๆทำเอาแฟนๆหลายคนนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยความอิจฉาเลยจ้ะ น่ารัก
แต่ก็พูดว่าทำหน้าดีใจสุดๆอ่ะอีกคนก็ทำหน้าอย่างนี้อ่ะ <laughs> ไม่รู้อ่ะ
ไม่หมายถึงว่าแบบเขาเห็นอีกคนนึงหรือเปล่าแซวๆอะไรอย่างนี้นะคะแต่ก็คือเขาเคยพามาที่ไทยแล้วตอนนั้นที่มาที่ไทยนะคะก็ได้เจอกันแล้วล่าสุดก็เหมือนมาเซอร์ไพรส์ที่งาน
คือแซวๆกัน <laughs> ค่ะ
fan meeting ด้วยนะคะของดาราเกาหลีอีกท่านหนึ่งด้วยนะคะน่ารักแหละก็ได้เจอกันก่อนที่จะเข้ากรมไปรับใช้ชาติ
ใช่ เนอะซึ่งคุณมะตูมเองก็โอ้โหช่วงนี้ fit and firm จริงๆนะเรียกได้ว่าเทรนเนอร์เขาบอกว่าเป็นคนที่ดุมากเนียบมากสำหรับคนนี้คือไม่ว่าใครที่ไป train กับเขาอะคือซิกแพคจะเป็นแบบหนมปังๆอย่างนี้เลยนะโอ
สุดๆอ๋อ โอ้ยแสดงว่าแบบว่าการกินการออกกำลังกายเขาต้องแบบวางตารางให้แน่นๆเวลาจะทานอะไรถ้าสมมติไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยก็ต้องถ่ายรูปส่งใช่ไหม
้ ค่ะ ค่ะต้องส่ง นั่นน่ะสิส่วนอันอื่นก็ไม่ต้องส่งถ้าแอบกิน
โอ้โหสุดยอด
<laughs> จบ
แรงมาก เทรนเนอร์ร้องไห้แล้ว
เทรนเนอร์แบบฉันบล็อกไลน์เธอแล้วกันฉันขอไม่ train เธอต่อ
เออนะคะ
นะคะอ่ะก่อนจากกันไปค่ะใครอยากติดตามข่าวสารผ่านทางข้อความนะคะสามารถสแกน QR Code แล้วก็สมัครได้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะรวมไปถึงช่องทางต่างๆของ True Insight เรานะคะด้านล่างค่ะไม่ว่าจะเป็น Line Facebook X นะคะ Instagram YouTube แล้วก็ TikTok ค่ะ
ใช่แล้วค่ะเราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ